โอลีฟมิสแกรนด์นครพนมค่ะ
โอ้โหวันนี้แต่งตัวแสสีหวานแหววอีกแล
น่ารัก้ชุดจากสปอนเซอร์ค่ะ
วนะ อ๋อของสปอนเซอร์วันนี้ไปทำกิจกรรมอะไรบ้างเอาสรุปให้ฟังหน่อยนะครับเป็นพิธีกรภาคสนามหน่อย
วันนี้ทั้งวัน ได้เลยวันนี้นะคะ พวกเราก็ไปซ้อมเต้นกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับงาน final ของเรารับรองว่าจัดเต็มแน่นอน ไปที่บราโวค่ะ ทั้งวันเลยแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีสปอนเซอร์มาค่ะ สปอนเซอร์เจ้าแรกจะเป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้า หนูลง TikTok ไว้แล้วทุกคนสามารถไปดูได้เลยนะคะ
อ่า
เสื้อใส่สวยมาก แล้วก็อันที่สองของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย
อ่า
Dr.Jill ค่ะทุกคน Dr.Jill ก็จะได้ผ้าพันคออย่างนี้กันนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ได้กางเกงกันมา วันนี้แจกรางวัลเยอะมาก
เออเห็นไหมเขาก็มีแจกรางวัลเคาะตรงเคาะจอเป็นยังไงบ้างของโอลีฟ
ของหนูก็ได้มา1รางวัลค่ะเข้าใจนี่แหละ1 ล้านใจได้10,000
อ๋อ
บาท แต่ก็มีเพื่อนหลายคนนะที่ได้ถึง10
โอ้
ล้านใจได้100,000 บาทเลย
เออเมื่อกี้ไปสัมภาษณ์จ๊าบบอกเขาได้
อ๋อใช่ใช่ใช่ก็จะเป็นด้อมเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ประมาณ5 คนที่ได้มา 100,000 บาท
อืม
ดีใจด้วย
โอ้โหแฟนคลับนี่มือหนึ่งเลย
ใช่
ก็อย่าง10,000 บาทแสดงว่าโอลีฟได้1 ล้านหัวใจก็ถือว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะ
ใช่ ก็หลายๆด้อมช่วยกันค่ะเฮีย
ถือว่า อ่า
ด้อมโอลิฟด้วยแล้วก็หลังจากที่กฎของด้อมจ๊าบด้อมเหมยด้อมพี่หลินอะไรเสร็จแล้วเขาก็มารวมตัวก็ช่วยน้องๆคนอื่นด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อรวมกันคือพลัง
ทยอยกันไปอยากให้ได้หลายๆคนขอบคุณนะคะ
โอ้นะครับ อ่ะให้พูดถึง T-Pop อีกหน่อยผมเห็นเขาโหวตกัน เราไปถึงไหนละหรือเขาได้5 คนแล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ ก็คือได้ผลสรุปมาเมื่อวานนี้ปิดโหวตแล้วได้5 คนแล้ว รู้สึกว่าจะมีมะปาง
แต่เราก็ได้ มาปางเห็นอยู่
มีพี่หลิน มีพี่พ่อนมีจันเจ้านะคะ แล้วก็มี
ของแกม
ใจกอมแกมและน้อง
เออ แล้วก็แต่เราก็ยังโชว์อยู่นะได้โชว์อยู่
ถูกต้องทุกคน 25 คนยังได้โชว์เหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ 5 คนนี้จะได้ร้องมาพิเศษ 1 เพลง คนละ 1 เพลง
อ๋อนะครับ
ใช่
ทีนี้วันนี้เราก็จะเข้าคอนเซ็ปต์ของเราเหมือนเดิมวันละเพลง วันนี้จะอยากโชว์เพลงอะไร
เสียงหนูจะไหวไหมเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูจะพูดไม่ได้เลย
เสียงไม่ไหวอีกแล้ว เออ
เดี๋ยวขอไอก่อน
นั้น เพราะว่าติดไปดูใน TikTok ของโอลิฟนี่มีแต่ร้องเพลงทั้งนั้นเลยนะเสียงเป็นคนเสียงอ้อนมากเลย
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ก็จะร้องได้แค่แบบวันละเพลง2
เสียง
เพลง
นะไหวไหมไม่ไหวก็ไม่ต้องร้อง
ใช่ค่ะเฮีย ได้เดี๋ยววันหลังมาร้องให้ฟังค่ะ
อ่า
เดี๋ยวขอไปแบบ
เพราะว่าน้องไม่สบาย
กินยากินน้ำเยอะๆก่อน
เออน้องไม่สบายนะ
ค่ะ
แล้วก็มีอยู่หนึ่งคำถาม เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เราก็มากันแบบ24 วันแล้วนะ24 วันแล้วมี คุยกับเพื่อนครบ77จังหวัดแล้วยัง เฮียหมูยังถ่ายไม่ครบเลย
ไม่ ครบ
จริงๆนะ
ยากเหมือนกันนะคะทุกคน
การที่จะมารวมตัวกันให้ครบ77ยากนะ
ยาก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 
นี่เฮียหมู สัมภาษณ์ได้ประมาณสัก20 คนได้มั้ง
ใช่ใช่แต่ว่าก็พอจำได้แล้วค่ะว่าแบบเดินผ่านก็จะรู้ว่าอ๋อคนนี้จังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
เราเล่นเกม นับ1 ถึง 3ให้พูดชื่อเพื่อน5 คนภายใน5 วินาที1 2 3
วีวี101 <coughs> อมแก้มละน้องจันเจ้าพิจิตรโอเปียสมุทรสาครโฟลิงนครปฐ
เอา เออ เอ
ม
อได้ทันทัน <laughs> โอเคโอเคขอบคุณน้องโอลีฟนะครับวันนี้ไม่ได้ฟังเพลงมารับเพลงนะเพราะน้องไม่สบายนะครับท่านผู้ชมขอบคุณนะครับ